สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ย้อนเส้นทางรักหมากคิมเจอกันครั้งแรกจากคู่จิ้นสู่คู่ชีวิตขอแสดงความยินดีกับว่าที่บ่าวสาวป้ายแดงคู่ใหม่ของวงการบันเทิงไทย เมื่อล่าสุดมีรายงานว่าพระเอกหนุ่มหมากปริญเซอร์ไพรส์สวมแหวนขอนางเอกคนสวยคิมเบอร์ลี่แต่งงานแล้วเรียบร้อยที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยมีเพื่อนรักณเดชน์คูกิมิยะยายาอุรัสยาเป็นสักขีพยานรักนาทีสำคัญ โดยหนุ่มหมากได้เผยภาพหวานๆพร้อมข้อความระบุว่า "We have decided on forever" ใช่ครับผมพร้อมแล้วและเราพร้อมแล้ว ขณะที่สาวคิมระบุเช่นกันว่า "I said yes to my best friend and the love of my life @mark_prin" สำหรับเส้นทางรัก 9 ปีของคู่รักหมากคิม เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์จากการเป็นเพื่อนนักแสดงใหม่ของแก๊งซีรีส์สี่หัวใจแห่งขุนเขา จากนั้นก็กลายเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกัน ทั้งคู่เริ่มมาเจอกันอีกครั้งในละครต้นรักริมรั้ว จุดความรู้สึกดีๆ จึงก่อร่างขึ้นมา จากนั้นในช่วงปี 2557 สาวคิมก็มีข่าวว่าเลิกรากับผู้จัดหนุ่มเจษณัฐพงศ์แล้วดันมีแชทหลุดคุยหวานๆกับหนุ่มหมาก จนเกิดกระแสดราม่าถึงปมมือที่ 3 รวมถึงข่าวเมาส์ว่าทางคุณแม่ของหนุ่มหมาก ไม่ปลื้มว่าที่ลูกสะใภ้ถึงขั้นอันฟอลโล่อินสตาแกรมสาวคิม แต่ทุกอย่างก็ได้มีการเคลียร์ใจกันชัดเจนท่ามกลางกระแสต่างๆที่ถาโถม แต่ทั้งคู่ก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ มอบความรู้สึกดีๆให้กันและกัน จับมือกันพากันมาถึงทุกวันนี้ แม้ตลอดระยะทาง 9 ปีที่ผ่านมา มีกระแสข่าวเลิกราบ่อยครั้ง แต่ทั้งคู่ก็ฝ่าฟันจนสวมแหวนลงเอยอย่างสวยงามท่านผู้ชมครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ